สวัสดีครับ Apple ยังคงดูแลใส่ใจความปลอดภัยให้กับผู้ใช้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการอัปเดต iOS 14.4.1 ออกมาเพื่ออุดช่องโหว่ความปลอดภัยที่พบครับ ซึ่งแนะนำว่าให้เพื่อนๆอัปเดตกันทุกคนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรีวิวได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตเล็กๆนี้จะส่งผลอะไรแค่ไหนกับความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone X เราไปชมผลการทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 14.4.1 ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่เลยครับ โดย Single Core ลดลงนิดหนึ่ง แต่ Multi Core ลดลงเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันต่อครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อยเช่นกันครับ การอัปเดตครั้งนี้ความเร็วโดยรวมลดลงเล็กน้อย แต่ก็ไม่ส่งผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ ความเร็วลดลงแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปชมผลการทดสอบพร้อมๆกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 14.4.1 แบตเตอรี่ลดลงนิดหนึ่ง โดยใช้ไป 12% เหลือ 88% ในขณะที่ iOS 14.4 ตัวเต็มใช้ไป 11% เหลือ 89% แต่ผลลัพธ์ก็ดีกว่า iOS 14.3 ตัวเต็มที่ใช้ไปถึง 14% เหลือ 86% ครับ การอัปเดตเป็น iOS 14.4.1 บน iPhone X นี้ ความเร็วและแบตเตอรี่ลดลงนิดหนึ่งทั้งคู่ แต่ก็แนะนำให้อัปเดตกันนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเรา แล้วไปรอลุ้นกันอีกทีในเวอร์ชันใหม่ ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ